ฟ้ากลับมาถึงที่ เธอคือใครอ่ะ อ๋อคนนี้ใช่ไหม ที่เธอนอกใจฉันไปใช่ไหม เธอนี่เองเหรอ ขอบคุณทุกคนที่มาในงานของเราในวันนี้นะคะก็ ใช่ค่ะจากนั้นฟ้าก็
ขอบคุณมางานมรณะ มรณะ
แกฟ้าเป็นคนเก่งฟ้าเป็น
ทุกอย่างคือทำได้หมดเลยอ่ะ
จริงๆยกเว้นอย่างเดียวคือทำให้เธอมาสนใจเราอ่ะ
ตัดเลยค่ะตัดเลยค่ะ
อ๋อไม่คุยอะไรกับกูเลยสักอย่างหนึ่งนะคะได้
ตัดใจเลยค่ะตัดใจเลยค่ะ
ทุกคนครับฟ้าจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาถ่ายนะเป็นร้านค้าแถวห้วยขวางแต่ว่าการมาแถวนี้ฟ้าจะจำเป็นต้องแวะมาที่นี่ทุกครั้งเลยเพราะว่าเอาจริงใครก็ตามนะคะที่แบบนับถือในองค์พ่อพิฆเนศนะคะฟ้าจะบอกว่าตรงที่จะอยู่ตรงสี่แยกห้วยขวางอ่ะคือองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆขึ้นชื่อกันว่าใครก็ตามที่ขอพรอะไรไปพรแม่สำเร็จเสมอๆนะครับเพราะงั้นแล้วใครก็ตามที่อยากได้ความสิริมงคลหรือตอนนี้มีเรื่องแบบไม่สบายใจทุกข์ใจหาทางออกไม่ได้แนะนำเรายังมีแบบองค์พ่อที่สามารถช่วยประทานพรดีกับเราได้ด้วย คุณผู้ดูค่ะตอนนี้ฟ้าเดินเข้ามาในซอยจริงๆแล้วมันคือซอยที่ใครก็ตามที่มาที่ห้วยขวางเนี่ยก็จะมาบริเวณลานจอดรถตรงนี้ซึ่งเอาจริงๆแล้วว่าท่ามกลางลานจอดรถอย่างเงี้ยค่ะมันแอบมีร้านลับอยู่ร้านหนึ่งซึ่งมันคือร้านที่ขายเครปที่คนก็ช่างสรรหาเดินเข้ามาสั่งสรรหาเดินเข้ามาเจอว่านอกจากเครปที่จะแสนอร่อยแล้วมีไส้ให้เลือกเยอะแยะมากมายแล้วว่าคนทำเครป ยังหน้าตาน่าทานไม่แพ้หน้าตาเครปเลยค่ะเพราะงั้นวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ชายที่มีความขมักเขม้นและดูเป็นผัวที่ดีในอนาคตของเราได้กันนะคะแต่ตอนนี้เขากำลังวุ่นวายกับการหยิบหมูหยองอยู่เพราะงั้นแล้วรอให้เขาหยิบหมูหยองสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกับเขากันดีกว่าค่ะ ทุกคนตอนนี้ฟ้ากลับมาถึงที่ เธอคือใครอ่ะ อ๋อคนนี้ใช่ไหม ที่เธอนอกใจฉันไปใช่ไหม เธอนี่เองเหรอที่เธอมากินเครปผัวฉันทุกวันน่ะอ๋อไม่ใช่ฟ้าขอโทษค่ะมารอซื้อเครปเหรอคะฟ้าขออนุญาตฟ้าถามตรงๆเลยพี่มาซื้อเครปเพราะเครปหรือมาซื้อเครปเพราะพ่อค้าคะ
ซื้อเครปค่ะเครปอร่อยค่ะ
เครปอร่อยแต่ก็จะมีอาหารตาให้เราดูด้วยใช่หรือไม่
ให้พูดความจริงไหมคะ
ความจริงก็คือ
พ่อค้าชอบใช้ให้ไปซื้อของค่ะ
จริงเหรอคะทุกคนขานี่เรียกว่าความสัมพันธ์แบบ Grab นะคะเพราะงั้นแล้วเราเป็นเพียงแค่คนที่ไปซื้อของตามตลาดให้เขา
เอาเรื่องจริงไปพูดด้วยนะเอาเรื่องจริงไปพูดด้วยนะ
จริงเหรอ
คนไหนสนิทกับพ่อค้าใช้ไปซื้อของทุกคนเลยใช่
ชอบมาก จริงเหรอ สวัสดีครับพี่พีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่พีเอาจริงๆนี่คือเป็นอีกหนึ่งร้านที่ talk of the town เหมือนกันในหนึ่งวันประถามเคยนับไหมครับว่าขายได้แบบกี่แผ่นกี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็100แผ่นแต่ถ้าสูงสุดก็อาจจะ200-300ครับ
จริงเหรอ
ไม่จริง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 
พี่เป็นคนตอแหลนะอย่างนั้นนะคะอย่ากบหน้านะ <laughs> เราเล่นเราเล่น
ล้อเล่นครับ
เราเล่นเดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวขอโทษหน้าไหนขายดีสุด
เออหน้
ถ้าตอบว่าน่ารักดีดหูดีดหูนะคะ
าพิซซ่าแฮมชีสครับนูเทลล่ากล้วยหอมฝอยทองไมโลกล้วยช็อกกล้วยช็อกชีส
จริงเหรอจริงเหรอ ขายดีทุกอย่างเลยนะคะงั้นก็ไม่ต้องขายสักที่เป็นเด่นๆสักอย่างเลยนะคะพี่พีปกติแล้วว่าเราจะเจอเครปที่มีความเป็นพับเป็นสามเหลี่ยมถูกไหม
<chuckles> ครับ ครับ
ทำไมพี่ถึงมีการตัดแบบนี้ฟ้าอยากรู้ว่า1เป็นความ create ของร้าน2คือความขี้เกียจของพ่อค้าหรือ4คือความรวดเร็วคะ
เพื่อเป็นแบบ signature royal ครับผม
Signature Royal Quality
แต่ไม่เต็มแต่ไม่เต็ม อย่าไปเต็มเขาเดี๋ยวโดนใช่ครับ
ไม่ใช่แบบนั้น เดี๋ยวพูดตรงร้านเครปอยู่กับคนไทยมาเป็น10 ปีแล้ว
ครับ
แล้วมีประมาณ 80,000 กว่าร้านทุกวันนี้ร้านเครปมีมากกว่าเสาไฟฟ้าในไทยอีก
ครับ
แต่ทำไมคนถึงมากินร้านพี่อ่ะ
เพราะว่าให้น้อยสกปรกไม่อร่อยให้น้อยสกปรกไม่อร่อยครับโอเค
ชอบนะ
สโลแกนร้านเรา
รสชาติถูกใจอนามัยถูกลืมถูกไหมคะ
<chuckles>
happy นะคะ
ล้อเล่นล้อเล่นครับเราก็ขายมานานแล้วนี่ก็ผมก็เพิ่งรู้ตัวเองนะเพราะว่า Facebook มันเด้งขึ้น
ว่าชอบผู้ชายเหรอคะ
เออ <chuckles>
อุ้ยสมรสเท่าเทียมเย้
ไม่ใช่แบบครบ8ปีแล้ว
ฟ้าได้เคยได้ยินมาเหมือนแบบน้องๆทีมงานบอกว่าจริงๆแล้วว่าขายมานานมากๆฟ้าดูสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอคะอ๋อไม่ใช่
ไม่เข็นกินกินเลยเช็ด
อ๋อ
อันนี้ผมทำให้พี่ตากินระหว่างคุยไปด้วยนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยอันนี้เป็น e pancake ครับ
เพื่อเป็นการปิดปากเนาะ
ใช่ครับ
พี่เองก็เป็นคนที่หน้าตาหล่อเหลาเอากันเอากันอยู่เอากันอยู่เหมือนกัน
ผมยิ้มขนาดนี้ผมว่าผมคงไม่เหลือแล้วล่ะตอนนี้ <chuckles>
ใช่พอเลยอยากรู้ว่าปกติแล้วมีคนเข้ามาแบบจีบไหมเอาเอิญเยอะไหมแล้วยิ่งพี่ขายดึกด้วยอะ
มันก็มีครับมีมาเรื่อยๆ
ยังไงยกตัวอย่างเช่นแบบ
ก็แบบ
เดินมาแล้วส่งสายตาให้
บางคนเขาจ้องครับคือผมอะค่อนข้างที่จะชิลกับการที่ลูกค้าจ้องเพราะว่าเราก็ขายมาหลายปีแล้วเนาะ
จริงเหรอ แล้วเขาก็จ้องอย่างนี้ด้วยนะแบบ
ใช่ๆแล้วผมก็เกิดอารมณ์แล้วครับตอนนี้
จริงเหรอไม่อารมณ์เป็นอารมณ์ทางเพศ หรืออารมณ์โกรธ
สับสนครับสับสน
สับสนสับสนนะคะ
ใช่ สับสนว่าเฮ้ยทำไมลูกค้าถึงจ้องเราขนาดนี้แบบ
ใช่ มันเริ่มงงๆอ่ะ
ผมก็บอกเขาว่าเออลูกค้าอย่าจ้องขนาดนั้นผมรู้สึกกดดันแล้วทั้งที่เราก็
ค่ะ ผมเริ่มเครียดละ
ใช่ครับใช่แต่เขาก็เหมือนเขาอาจจะเมา ใช่
อ่ะก็เจออะไรแบบนี้เยอะ
ครับพี่ครับ
รายการของฟ้าชื่อรายการว่าตุ๊ดสู้ฟู้ดซึ่งฟ้าต้องมีการทำ challenge อะไรบางอย่างเดี๋ยววันนี้ฟ้าจะหมุนเครปทีนี้วิธีการต้องประมาณตักนี้ประมาณ1กระบวยเหรอคะแล้ววิธีการหมุนนะมันต้องหมุนประมาณไหนอะไรยังไงอะ
ใช่ครับ เดี๋ยวน้องสอนก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
เราสังเกตที่ไม้เวลาเราหมุนเนี่ยค่ะเราให้สังเกตไม้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อย่าให้มันออกไปถึงตรงนู้นเราให้ไม้เนี่ยมันค่อยๆวนรอบหนึ่งก่อน
อ๋อ ให้มันอยู่ตรงกลางไปก่อนแล้วค่อยวนออกไปไกลๆเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็ ค่อยๆๆใช่ค่อยๆออกค่อยๆออกแต่ห้ามให้มันออกมาอย่างงี้เลย
ค่ะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเลอะมันจะเลอะเทอะเนาะ
ไม่ได้ๆๆใช่อย่างงี้ผมก็จะเอามือพี่อะนาบไปเลยมือพี่อะนาบไปเลยถ้ามันออก <chuckles>
ได้ได้โกรธอะไรกันหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคะเอานะเอานะทุกคนเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
ลงไปเลย ลงไปเลย โอเคครับ ให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดกว่านี้ <chuckles> พอแล้วค่ะ
โอเค พี่ฟ้าตื่นเต้นอ่ะ
ครับผม
แล้วเราก็วางตรงนี้ไปตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็หมุนให้มันอยู่ข้างในเหรอ
ใช่ใช่เอียงเอียงนิดนึงเอียงเอียง
เอ๊ะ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 
เอียง 45 องศาฟาเรนไฮต์
อันนั้นเป็นองศาคนละแบบค่ะ
<chuckles> อ๋อโอเคค่ะ
จริงๆฟ้าก็มีความสามารถเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
พอจะเป็นสะใภ้ของร้านเครปได้ไหมคะ
ได้ครับได้อยู่แต่เดี๋ยวผมไปถามแม่ผมก่อน
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ฟ้าคุยกับแม่มาแล้วค่ะ
อ๋อ
แกฉันเป็นคนมีความสามารถ
มีติ่งด้วยอุ้ยได้นะ
ได้ไหม
ได้อยู่
จริงๆได้อยู่แปลว่า
ได้
เฮ้ยจริงๆทำได้อ่ะ เก่งมากจริงๆฟ้าต้องแกล้งว่าทำไม่ได้เพราะงั้นแล้วนะคะ
<chuckles>
อุ้ยมันเป็นรอยเลยอะค่ะที่รัก ซ่อมแซมยังไงได้บ้างไหมคะอย่างเงี้ย
ได้ค่ะได้ว่าทำไมอ่ะพี่ฟ้าจ้วงเลยค่ะ
จู้ฟ้าต้องทำยังไงคะ
จ้วงเลยค่ะจ้วงเลยค่ะจะมือเลยนะ
นะ จริงๆสามารถจับอวัยวะเพศได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดอะไรใช่ค่ะ
เอาจริงเหรอคะ ได้ครับ
แล้วก็ยังไงคะ
แล้วก็เปรี้ยวครับนี่พลิกไปแล้ว
ไม่เป็นอย่างนี้
พลิกไปเลยแต
ขอบคุณทุกคนที่มาในงานของเราในวันนี้นะคะก็ใช่ค่ะจากนั้นฟ้าก็
่ <chuckles> ขอบคุณ ขอบคุณมางานมรณะ มรณะ มงคลสมรส
มงคลสมรสใช่ค่ะ
ใช่ค่ะโอเคนี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งเป็นมงคลเดียวที่เปิดประตูให้เปียกหน่อยด้วยนะคะ
ใช่ครับพอแล้ว
ฟิลคันนี้จริงๆคือเราก็ซ่อมแซมแบบนี้ได้เลย
เสร็จเลยค่ะ
จากนั้นเราก็แล้วอะไรมันมีแบบฟองอากาศแบบนี้ขึ้นมาเราควรจิ้มอะไรไหมคะ
อ๋อไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องหมายถึงไม่ต้องยุ่ง
<chuckles> ไม่ใช่เหตุผลที่มันขึ้นมาเพราะว่าพี่ฟ้าอาจจะหมุนช้าไปนิดนึง
อ่า
ใช่มันเหมือนไม้มันไม่ไล่อากาศนะครับใช่
ค่ะค่ะ
ใช่ถ้างั้นเราก็ต้องแบบ
งั้นเราคนแรกกันไป
เออใช่ประมาณ <chuckles>
ที่บ้านไม่ค่อยคุยด้วยเหรอคะหรือว่าช่วงนี้ใช่ไหมมันเหงาเหงาเนาะเอาจริงจะบอกว่าเหงาก็ไม่เนียนจะบอกว่าก็มากไปจะบอกว่าก็มากไป
โอ้เหงามาก
เงียนเว้ย
โอ้ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เนาะ feel นั้นเนาะใช่ I love ค่ะ
ครับ
เราเคยมีอะไรกันตรงบริเวณหน้าเตาเคฟบ้างหรือยังครับยังไม่เคยนะอยากลองดูมากนะคะเนี่ยจากเราทาเนย
<chuckles>
เราเคยให้ลองสุนัขมาเลียเนยดูบ้างไหมคะยังไม่เคยเนาะ
อ่ะ ไม่เคยเลยค่ะ
จากนั้นปุ๊บพอต้องทาไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอคะ
ทา ทาทรงไหนก็ได้ค่ะทาไปได้เลยค่ะ
ทาทรงไหนงั้นเป็นทรงเจ้าและเข้าผีแล้วกันเนาะ
ใช่ โอเคค่ะเรียกหมอผีรอเลยค่ะทางนี้พอแล้ว
ทรงไปเรื่อยๆอ๋อมันเยอะไปมันเปลืองนะคะขอโทษค่ะ
ใช่ค่ะ พี่ฟาโรห์จะกินไส้หวานหรือไส้คาวก่อนดีครับ
ฟ้าขอเป็นไส้ตันและไส้อ่อนค่ะ
โอ้ได้ครับเอาทอดกระเทียมเนาะหอมหอมเลย
ใช่ใช่ feel นั้น ไม่นี่ไงเอาที่พี่บอกไงเนยกระเทียม
มันเนยนี่มันเยอะไปแล้วอะ
จริงเหรอแต่ว่า
เอาเป็นหน้าหวานไปก่อนได้ไหม
เป็นนะได้ได้
โอ้หน้าหวานไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยทำอีกอันนึงเป็นเนยกระเทียมดีกว่าเพราะว่าถ้าเราใส่เนยคู่กันปุ๊บอะมันจะเค็ม
ใช่ มัน จริงเหรอคะ
ใช่ครับพอมันเค็มแล้วก็จะกลืนไม่ลงแล้วทีนี้
ปกติสิ่งอื่นนี่เวลาที่ฟ้ากินมันเค็มกว่านี้นะคะเวลายิ่งเวลาเขากลับจากฟิตเนสใหม่ๆยิ่งเค็มกว่านี้ค่ะฟ้าไม่แคร์นะคะเรื่องอะไรแบบนั้น
โอเคผมเชื่อ
โอเคได้ค่ะพี่
เอาเป็นนูเทลล่าดีกว่าเนาะอันนี้
เอาได้ค่ะได้ค่ะก็ไม่ได้เหมือนขอความเห็นค่ะเหมือนบังคับนะคะมันก็อย่าถามอะไรเยอะเลยค่ะพี่พี
ได้ครับเอาเป็นนูเทลล่า <chuckles> โอเค
อันนูเทลล่าไป
พี่ให้พี่ทำเองดีกว่าเนาะใช่ไหมปาดไปเลย
แกอย่าจับเยอะสิ อุ้ยอะไรนะคะอะไรระวังนะคะ
อุ้ยเป็นแท่งเลยแขนนะเป็นแท่งเลย
ใช่ใช่ใช่เรียกว่าเป็นดุ้น
เอาโอเคครับ ทำเองเลยไหม
ให้ฟ้าทำอะไรอ่ะ
ลองหมุนดูค่ะลองม้วนไปเลย
อ๋อคนละแบบเนาะคนละหมุนเนาะคุยมุกตลกสังขารเมื่อกี้ตลกมากเลยอ่ะ
เออ
แล้วเราก็อย่างนี้ไปเหรอ
คนดูจะชอบไหม
คนดูชอบคนดูชอบชอบพี่นะคะแต่ไม่ได้ชอบฟ้า
เอองั้นเกลียดผมดีกว่าครับเพราะผมก็ไม่ชอบตัวเอง
ได้ เออจริงเหรอฟ้าก็เหมือนกันแต่ฟ้าชอบพี่นะ
ได้ครับ อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ใช่สัญญาว่าฟ้าจำนะเก่งไหม
อุ๊ย พี่ฟ้าได้อะ
แกฟ้าเป็นคนเก่งฟ้าเป็น
ทุกอย่างคือทำได้หมดเลยอะ
จริงๆยังเว้นอย่างเดียวคือทำให้เธอมาสนใจเราอ่ะ
เออ อะ ตัดเลยค่ะตัดเลยค่ะ
อ๋อไม่คุยอะไรกับกูเลยสักอย่างหนึ่งนะคะได้ให้กูตัดใจเลยนะคะ
ตัดใจเลยค่ะตัดใจเลยค่ะ ใช่ครับไม่เดี๋ยวมันจะแข็งปุ๊บเดี๋ยวมันจะตัดไม่ได้แล้ว
ฟ้าอยากให้มันแข็งก่อนนะ
มันจะแตก
จริงเหรอ
แข็งปุ๊บมันจะแตกเลย
แตกใส่ปากเลย
ใช่ครับอ้าปาก <chuckles>
เอาดีฟ้าไม่เล่นนะฟ้าเริ่มเอาจริงแล้วนะคะ พี่พีถามหน่อยตอนนี้ความแบบ สัมพันธ์ใดๆเรามีแฟนหรือยังหรือว่าเราโสดอยู่หรือว่าอะไรยังไงคะ
อ๋อมีลูก2เฉยๆครับไม่ได้มีอะไรครับมีลูก2
คุณผู้ชมค่ะใครก็ตามที่อยากทานเครปนะคะสามารถได้อยู่ตรงแถวไหนนะคะ
65ประชาสงเคราะห์ 40ครับใช่ครับ
ตรงเขา 40ค่ะใครอยากกินเครปก็มาค่ะก็เครปทั่วๆไปละค่ะถ้าใครอยากกินก็มาค่ะใครเป็นค่ะสวัสดีค่ะเจอกันพี่สวัสดีค่ะเจอกันค่ะพี่สวัสดีค่ะ
อ้าว เราไปพูดด้วยกัน เราไปพูดด้วยกัน
ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ฝากด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
ร้านเราอยู่ในซอยประชาสงเคราะห์40นะครับตั้งร้าน3 ทุ่มถึงตี 4ค่ะห้วยขวางกลางคืนนะครับยังไงก็ฝากร้านเราด้วย
ฝากร้านของเราสองคนด้วยนะคะ
แต่งงานพรุ่งนี้แล้วกัน
ใช่ค่ะแต่งงานพรุ่งนี้แต่งหญิงวันต่อไปนะคะฝากด้วยเอาจริงเธออร่อยแล้วคุ้มแล้วก็สำคัญคือว่างๆก็แวะมาซื้อของให้พ่อค้าได้นะคะ
<chuckles> ใช่ครับ ได้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ